สวัสดีจ้ะทุกคน ได้ฤกษ์ <laughs> ได้ชัยมาทำคลิปน้าขออวดนะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวต้องอวดอันนี้ก่อน เพราะว่า จะได้เมื่อวันก่อนน้าเนี่ยทำโทรศัพท์ของน้าตกนะ แล้วทีนี้มันแตกจ้ะ ตอนแรกเลยนะคิดว่าหุยหน้าจอแตกไปแล้วแน่ๆเลยอ่ะ อันนี้เป็นเคสของเก่านะ เป็นใสๆแต่ว่ามันเริ่มเป็นสีเหลือง ซึ่งเดี๋ยวนะต้องไปหาดูคลิปเอ่อ how to ของชาวบ้านเขาก่อนว่าจะล้างเคสอันนี้ยังไงให้มันไม่เหลืองแบบเนี้ย และอันนี้เป็นแต่ฟิล์มนะ อันเก่า ซึ่งเห็นความแตกของมันไหม ตอนแรกเนี่ยนะคิดว่าเฮ้ยต้องหน้าจอแน่ๆ แล้วทีนี้วันนั้นที่ว่าไปกิน ข้าวบ้านพ่อ แล้วน้องชายเดนนี่เขาบอกว่าเธอลองลอกมันออกดูหรือยัง มันอาจจะไม่ใช่หน้าจอของเธอก็ได้นะ น้าเลยลอกออก เฮ้ย มันไม่ใช่หน้าจอของน้าว่ะ มันเป็นฟิล์ม เอ่อ ของโทรศัพท์มือถือที่นะที่น้าซื้อตอนได้โทรศัพท์เครื่องนี้มาใหม่ๆเนาะ ราคาสูงหน่อยแต่ว่าคุ้มจริงๆ ราคามัน สองร้อยสี่สิบเก้าสวิสคราวถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วน้าก็เปลี่ยนมาใหม่แล้ว ก็เอาแบบเดิมนี่เลยเพราะเห็นว่ามันใช้ได้ดีจริงๆ เห็นไหม หนามาก แล้วก็ คุ้ม คุ้มครองโทรศัพท์น้าได้ดีมากกับเคสอันนั้นนะ แล้วน้าก็ได้ก็เลยไปซื้อเคสใหม่ ซึ่งเป็นสีดำแบบปกติแบบนี้นะ เอ่อน้าเคยเห็นของลูกสะใภ้เนี่ยเขามีแบบนี้ ซึ่งน้าก็ลองดูอยู่นะว่าที่สวีเดนมีไหม ซึ่งน้าไปเจอมันก็เหมือนผู้ชายหน่อยนะ ด้วยมันเป็นสีดำสนิทเชียวแหละ อืม แล้วก็มีปิดว่าไม่ให้กล้อง เอ่อ ไม่ให้กล้องของโทรศัพท์เนี่ยมีเสียเนาะ แล้วก็มีขาตั้ง ซึ่งหมุนได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าจะจับแบบนี้หรืออะไรอย่างนี้ หรือว่าจะตั้ง เอ่อ ที่เป็นแบบนี้นะ ซึ่งน้าก็ว่าเออมันก็ดีอยู่นะ อ่ะ อันนี้หมดไป แนะนำเลยนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าใครจะติดฟิล์ม กันกระแทกกันกระจกนะลงทุนหน่อยจ้ะ ซึ่งมันดีจริงๆนะ อุ้ย <laughs> หักเลยอะแต่ไม่เป็นไร ยังไงซะเดี๋ยวนะก็ต้องทิ้งมันอยู่ดีเนาะนะเอามาให้ดูกันเฉยๆ เออ แล้วอันนี้เนี่ยเอาแบบน้าเอาแบบผสมผสมกันไปเลยนะ ทั้งจากที่ของ ของที่น้า ซื้อที่เมืองไทยของที่น้าได้มาจากเมืองไทย แล้วก็ของที่ซื้อที่นี่ แล้วก็ของที่ได้มาจากที่นอร์เวย์ อันนี้เนี่ยเป็น ถุงที่น้าเนี่ยได้มาจากคู่สะใภ้ที่เขาอยู่ซิดนีย์นะ ซึ่งเราไปเจอกันที่เมืองไทยจากที่เขาให้น้ามาเนาะ เป็นหน้ากากอนามัย อย่างดีอยู่นะ แบบว่าเป็นชิ้นเดียวเนาะ เออ กันโน่นกันนี่อะไรอย่างนี้ ได้มาแบบเป็น ชิ้นต่อชิ้น และอันนี้ก็เป็นหน้ากากอนามัยด้วยเหมือนกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยได้มาเป็นกล่องเลยทีเดียว ด้วยว่าเขาอะอยู่ซิดนีย์เนาะ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยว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 ดูก่อนนะนึกว่าเอาหน้ากากอนามัยสิไม่เคยได้เปิดดูเลยที่เขาให้มาก็ ตายแล้วอ๋อเขาก็บอกอยู่นะ ไม่เปิดดูแถมไม่อ่านด้วยนะว่ามันเป็นเครื่อง test เอ่อโควิด นั่น ได้มาเป็นแผงๆ อย่างนี้เลย ซึ่งตอนนี้ที่สวีเดนไม่มีการตรวจไม่มีอะไรใด ๆ แล้วนะ อ่ะ ไม่เป็นไรมีไว้ก็ดี เผื่อจะได้เอาไว้ตรวจดูเนาะ ถ้าเกิดความไม่มั่นใจว่าจะใช่หรือไม่ใช่หรืออะไรเงี้ย แล้วก็ได้เป็น the special care mask ของเอ่อมือแล้วก็เท้าเออเป็นมาร์กมือมาร์กเท้าเนาะ อันนี้มาร์กหน้าอะโลเวล่าได้มาสี่ห่อ ซึ่งน้าเนี่ยรู้สึกแย่มากเลยนะ รู้หรือเปล่า <laughs> ด้วยว่าเขามีของมาให้ ส่วนน้าเนี่ยไม่มีอะไรไปให้เขาเลย อ่ะ ถุงนี้มันขาดแล้วเนาะโยนไปเลย แล้วก็มี hand cream hand cream เนี่ยก็เป็นของ Innisfree ได้มาสองอันนะอีกอันนึงไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนแล้วเดนนี้เข้าไปใช้นะ เอ่อแล้วก็เป็นครีมที่มาจากออสเตรเลียจ้ะ มันเป็น The Day Moisturizing Cream with Vitamin E Lanolin Oil Made in Australia แหละ แสงมันเข้ามาทางนี้นะ ก็เลยสว่างข้างนี้ เออแล้วก็นี้ไปได้ครีมกันแดดมานะ สามสิบ เอส พี เอฟ High ขนาด สามสิบ อันนี้ได้มาจากที่ออสโล ที่นอร์เวย์ตอนนั้นที่ไปเที่ยวนะ พอดีว่าตอนนั้นอ่ะมันมีแดดนะเอาครีมกันแดดไปเอาไปเผื่อเดนนิสด้วยนะ แต่ว่าเขาอ่ะลืมทา ด้วยว่าเดนนิสเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยเอ่อติดพวกครีมอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่นะ ก็เลยไปหาซื้อที่ร้านขายยา ซึ่งอันนี้มันราคาไม่แพง อย่างที่บอกว่าออสโลเนี่ยของแพงโคตรเออแทบจะไม่ได้ซื้ออะไรกลับมาบ้านเลย อ่ะ แล้วเดนนี่เขาใช้แล้วนะ ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะคือใช้ดีของยี่ห้อนี้นะ เอ่อ Cliniderm แล้วก็อันนี้อะไรล่ะ Micellar Water Makeup Remover ของ Nivea อันนี้อันนี้ได้มาจากที่สวีเดนนี่แหละ ราคาไม่แพงสักเท่าไหร่ ยังเป็นหลักสิบนะ หรือว่าร้อยต้นๆจำไม่ได้ แล้วอันนี้อยากลองมาก เป็นผ้าอนามัยที่ทำมาจากเอ่อเอ่อ bamboo อะไร ไผ่เหรอ เออเออเดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมกันเลย ไปเห็นที่ร้าน normal มาอันนี้มันมีกลางวันสิบสิบสิบแผ่นกลางวันแล้วก็กลางคืนห้าอัน เอออยากดูเหมือนกันแหละว่ามันอยู่หน้าตายังไงอ้ายเป็นสีน่ารัก <laughs> มันมาจาก Netflix เหรอ Sex Education อ่ะ สีชมพูนะ สีชมพูน่าจะเป็นกลางวัน ส่วนเอสีเขียวเนี่ยน่าจะเป็นกลางคืน ไม่มีกลิ่นอะไรใดๆนะ อ่ะ ก็เผื่อจะใช้ดีถ้าใช้ดีก็เดี๋ยวจะได้ซื้อมาไว้ใช้ต่อคือทุกวันนี้ยังเป็นมนุษย์เมนอยู่จ้ะเมื่อไหร่จะหมดก็ไม่รู้ อ่าแล้วนี้เป็นยาสระผมนะพอดีไม่ได้เอาไปตอนนั้นไปเที่ยวที่ไปเที่ยวออสโลนี่แหละ เป็นยาสระผมของซันซิลก็คือซื้อยี่ห้อที่ตัวเองรู้จักนะ เป็นแต่ Coconut Care ยาสระผมกับครีมนวดผมก็ยังเป็นหลักสิบอยู่หน้านี้ น่าจะประมาณ สามสิบสองหรืออะไรเนี่ยเอ่อ Norsk Crown นะก็คือ เอ่อ ของ คราวของเอ่อนอร์เวย์น่าก็เรียกไม่ถูกว่ะ อ่า แล้วก็ไปได้ที่คาดผมอันนี้มาจากเมืองไทยอันนี้หลักร้อยนะวันนั้นไปจ่ายไปซื้อมาเนี่ยได้มาหลายอย่างอยู่แต่ก็คือซื้อให้ซื้อไปฝากเขาบ้างอะไรบ้างส่วนน้าเองเนี่ยเหลือมาสองอันนะก็คือเป็นอันนี้ นะว่าน่ารักน่ารักดีถ้าไม่อ่านนี่เหมือนชาแนลเลย <laughs> เนี่ย เนี่ยแล้วมันจะมีคำเขียนอยู่เนาะแล้วก็เป็น เอ่ออ่ะเป็นเกล็ดเกล็ด สีดำนะโทนดำ แล้วก็ไปได้กิฟต์อันนี้ อันนี้ได้มาจากร้าน normal นะน่าจะราคาหลักสิบเท่าไหร่เนี่ยมีอยู่สามสีนะคือสี สีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีเขียว เห็นเขาก็ติดกันอยู่แต่เขาเห็นเหมือนว่าติดกันตอนเวลา แต่งหน้าหรืออะไรใดๆเนี่ยนะติดออกข้างนอก ไม่มีใครห้ามนะว่าจะติดยังไง ตรงไหน อันนี้ไปได้ที่เมืองไทยไม่กล้าซื้อมาแบบเป็นขวดเอาตรงไม่กล้าซื้อมาแบบเป็นขวดเลยจริงๆของเซวานะก็ เห็นเขาก็ทำโฆษณาของเขาเยอะนะเออใครอ่ะดีเจวุ้นเออวุ้นเส้นเหรอนั่นแหละด้วยว่าความว่ามันเป็น whitening นี่แหละ นะเลยไม่กล้าซื้อมาเยอะ เอ่ออันกลางวันเนี่ยเป็น day cream ใช่ไหม Rose whitening day cream แล้วก็อันเอ่อน้าไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้กลางคืนหรือว่าใช้ตลอดเวลาได้หรืออะไรยังไงเป็น Age White Serum อ่ะ ทำไมถึงไม่กล้าซื้ออันใหญ่ด้วย whitening เนาะที่สวีเดนเนี่ยเขาไม่ได้มีกฎหมายว่าเออเขาไม่ได้เขาจะเรียกว่ายังไงล่ะเขาไม่ได้เอื้อว่าให้เอา whitening เข้ามาเพราะที่นี่เขาจะไม่มีอะไรที่เป็นส่วนผสมของ whitening เลย ก็เลยถ้าเกิดว่า ไปต่างเมืองหรือไปเมืองไทยแล้วซื้ออะไรที่เป็น whitening เข้ามาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาเลือกสุ่มที่เข้ามาตรวจกระเป๋าเราเนี่ยแล้วเขาเจอพวก whitening สารทำให้ขาวหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่าจะทาจักแร้ทาครีมทาหน้าหรืออะไรเนี่ยเขาเก็บริบแล้วเขาก็ทิ้งไปนะ นะเลยไม่กล้าซื้อด้วยว่าอะไรที่เป็นครีมอย่างเงี้ยบางทีมันก็หลักพันอยู่นะ อืม แล้วก็ไปได้ อันนี้ได้มาจากที่สวีเดนนี่แหละ ด้วยว่าตอนไปเมืองไทยเนี่ยเอ่อ แป้งผสมรองพื้นเนี่ย เห็นไหมอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้จะเอาทางไหนดีวะ ประมาณอย่างนี้ได้ไหมแป้งผสมรองพื้นเนี่ย รุ่นเนี้ยเห็นเขาพูดถึงกันมากแล้วนะก็ไปได้ไปเป็นเป็น foundation มาด้วยนะ ตอนไปเมืองไทยก็ถามเขาอยู่ว่าเออมีมีสีอะไรที่แบบว่า เออมันเข้าด้วยกันกับสีผิวของน้าไหมแล้วก็คนขายเนี่ยเขาบอกว่าผิวของน้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณสีหนึ่งสี่ศูนย์หรือหนึ่งสองศูนย์นะ พอมาถึงสวีเดนแล้วเนี่ยน้าก็เลยไปเลือกมาทั้งสองอย่างเลยสีหนึ่งสองศูนย์เนี่ยเป็นวานิลา สีหนึ่งสี่ศูนย์เนี่ยเป็นเบจ golden beige นะ อ่า น้าว่าหนึ่งสองศูนย์เนี่ยมันขาวมากจนเกินไปอันนี้สีหนึ่งสองศูนย์เนาะ หน้าน้าเนี่ยไม่ได้ทาอะไรนะ เห็นไหม ขาว ขาวอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรด้วยว่าเดี๋ยวเอามาทาใต้ตาได้เนาะแบบว่าเป็นจุดไฮไลท์หรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็นี้สีหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์อันนี้ทาแล้วสวยอยู่ เพื่อนอะวันนั้นน้าทาออกไปข้างนอกเนาะเขาบอกว่ายิ่งอยู่นานยิ่งสวยอันนี้สีหนึ่งสี่ศูนย์ ส่วนไอตัว ตัวอันเนี้ย foundation นะได้มาก็เป็นสีหนึ่งสี่ศูนย์นะด้วยว่ามันน่าจะเข้ากับน้า ได้ดีแต่พอเวลาวันนั้นที่แต่งหน้าออกไปแล้วทานี้ลงไปนะแล้วก็ทาแป้งที่เป็นสีเดียวกันนะน้าว่ามันขาวอ่ะแต่เดี๋ยวต้องลองลองใหม่ก่อนสงสัยน่าจะทานี้มากจนเกินไปมันอาจจะต้องทาบางๆก็ได้เนาะ เออ แล้วก็อันนี้ไปได้มาจากที่ นอร์เวย์คือได้กับของแบบว่ากระจุกกระจิกเนาะซึ่งอันเนี้ยเป็นจะ cleansing cleansing wipe ก็เอาพวกเครื่องสำอางอะไรออกด้วยว่าน้าไม่ได้เอาที่ล้างเครื่องสำอางไปนะไปเจออันนี้เรื่องราคาก็โอเคอยู่น่าจะประมาณยี่สิบเก้า เอ่อ Notch Cloud นะ ซึ่งใช้ดีจริง แล้วก็นี้ได้มาจากร้านขายยาจะเป็นอะโลเวรานะ อืมขวดใหญ่เลยขวดละเก้าสิบเก้าสวีดคราวนะ ซึ่งถามน้าว่าใช้ดีไหมพอดีว่าเพื่อนน้าเนี่ยเขาก็จะเป็นรอยแผลเป็นที่หน้านี่เขาบอกว่าช่วงนี้เขาใช้แต่อะโลเวรานะก็เลยซื้อมาใช้ด้วยนะ ซึ่งน้าก็ว่าใช้ดีจริงๆแล้ว หลังๆมานี่เนี่ยน้าใช้แบบสองอันนี้ผสมกันนะลองซื้อด้วยว่าตัวเองเคยใช้แล้วซื้อมาตลับใหญ่ แล้วตอนนั้นมันเหมือนทาแล้วหน้าหนืดๆว่ะแต่ว่าพอเอานี่ผสมกันหรือว่าเราทาเซรั่มไปก่อนแล้วทานี้ตามหลังไปนะมันก็จะแบบว่าลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดคือเข้าหน้าได้ดีมากแต่บางทีอะอย่างที่บอก เอ่อทานี้ไปแล้วอันนี้หรืออะไรเงี้ย รู้สึกว่าหนังหน้าดีนะอ่ะ อันนี้เป็นสิวหน่อยนะด้วยว่านี่อีกวันสองวันนะใกล้จะจะเป็นเมนละ รูขุมขนก็เยอะอยู่แต่ก็ช่างมันเถอะไม่เป็นไรด้วยอายุขนาดนี้เนาะ เออแล้วก็ไปได้ลิปสติก อ่า อันนี้เนี่ยเป็นของกิกโกะเห็นเขาพูดถึงกันมากจังเลยเนี่ยว่าจะใช้แล้วแบบว่าติดทนนานนะ สองหัวเนี่ยอันนี้ได้มาจากเมืองไทยจ้ะสีหนึ่ง สองศูนย์นะ เป็นสีนี้ น้าทาแล้วนะว่ามันมันไอ้นี่จนเกินไปหรือว่าน้าทาเข้มก็ไม่รู้นะ แบบว่าน้าอยู่หน้ากลัว ซึ่งคนขายเนี่ยเขาเลือกให้เพราะน้าบอกอยู่เธอเลือกให้เธอน้องเลือกให้เลือกให้พี่หน่อย เออ ว่าอันไหนมันจะเหมาะนะ แล้วเขาก็เลือกสีนี้มา แล้วก็อันนี้เป็นของ Maybelline อันนี้เป็นสีอะไรอะ สีสิบห้าสี Lover นะ รุ่นเนี้ย สี matte อันนี้นะจ๊ะ สี Lover ซึ่งช่วงนี้นะ ดูแบบใน Instagram เขาแต่มีลิปอันนี้มารีวิวกันเยอะ พอดูแล้วก็แบบว่าน้าเป็นทาสการตลาดเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นสี สีเนี้ย เดี๋ยวดูให้ว่าสีอะไร แต่ว่าเห็นเขาก็บอกว่าดีดีงามเนาะดีงาม เอ่อ อันนี้เป็นสีพีช พีชี่ เออ นะ ซึ่งสีพีชี่กับสีเนี่ยเกือบใกล้เคียงกันเลย พีชี่เนี่ยมันจะเด่นกว่าอยู่ แต่เนี้ยบางๆนะ สงสัยของกิโกะเนี่ยเวลานะจะทาจริงจังเนี่ยต้องทาให้บางกว่านี้นะ อย่าทาแบบว่าสีเข้มๆ ดูแบบตัวเองน่ากลัวมากอะสีเข้มเกินไปอะ อืม และนี้ก็ไปได้ Biore ยู วี เอส พี เอฟ อยู่ที่ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะ เอ่อ ครีมกันแดด อันนี้ไปได้มาจากที่โลตัสที่เมืองไทยนั่นแหละนะว่าใช้ดีอยู่ มันเป็นแบบสูตรน้ำนะ Aqua Rich ไม่เหนียว ใช้ดีใช้ดี หน้าอาจจะเงาสักหน่อยแต่ไม่เป็นไร แล้วก็ไปได้ของ Schwarzkopf มา Got to be Beach Matte นะ เป็นเจลใส่ผมด้วยว่านะเนี่ยบางทีรำคาญผมจะงอยนี่นะ ที่ว่าไปตัดผมหน้าม้ามา มันก็ยังยาวไม่สุดสักที ก็เลยผูกไม่ผูกผูกไม่ขึ้น แต่ว่า นะว่าด้วยว่าครีมเนี่ยมันเป็นสีขาวๆนะ มันไม่ได้เป็นครีมน้ำ พอเวลานะทาแล้วอะ แบบมันเป็นสีขาวเงินๆด้วยซ้ำ พอทาแล้วอะมันเป็นแบบหัวขาวอยู่อะ ไปกันใหญ่เลยอะ เดี๋ยวต้องหาวิธีใช้ที่ดีๆกว่านี้ก่อนที่แบบว่าทาแล้วจะทาแล้วมันอยู่ได้ดีหรืออะไรเงี้ย ซึ่งปกติเนี่ยหัวก็ขาวอยู่แล้วนะ อืม แล้วก็อันนี้ให้ลูกสะใภ้สั่งมาให้จากรายการแฉ เออ บอกอยู่ว่าทาสการตลาดนะ อันนี้เนี่ยเป็นของ เอ่อ ดีเจต้นหอม อืม เป็น Aura Blue Double Vitamin C Serum บวก เอ่อ ไฮยา รู้สึกว่ามันจะมีมาสี่หรือห้าขวด เล็กๆนี่แหละ ขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะ สี่ห้า ขวดประมาณเนี้ย ตอนอยู่เมืองไทยนะก็ใช้แต่นี้นะไม่ได้ถือไปเอาเองเลยครีมที่หรือเซรั่มที่ซื้อจากที่เนี่ย ด้วยว่าตัวเองรู้อยู่แล้วว่าตอนไปเมืองเวลาไปเมืองไทยเนี่ยได้สั่งครีมอันนี้ไปแล้วก็เลยใช้อันนั้นมาตลอดนะ ถามว่าดีไหมนะตอบไม่ได้หรอก เอ่อ มันก็ไม่ได้ทำให้น้าแย่หน้าน้าเนี่ยแย่ลง ก็ก็ถือว่าดีแหละอ่ะถ้างั้นเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพอเวลาสั่งซื้อที่แบบว่าเป็น ห้าขวดหรือสี่ขวดห้าขวดประมาณนี้นะจำไม่ได้เนาะแล้วมันอยู่ที่ราคาประมาณ พันหรือว่าพันต้นๆหรือว่าถึงพันหรือเปล่านะจำไม่ได้ขอโทษจริงๆพอหารออกมาแล้วอ่ะสี่ห้าขวดตกขวดละสองร้อยนะว่าราคาดีว่ะก็มีแรงซื้อมีแรงใช้ได้อะไรเงี้ย อีกอย่างหนึ่งมันก็ใช้ได้นานอยู่นะ เออ แล้วอะไรอีก แล้วก็อันนี้ เอ่อ hair finishing stick glossy look อันนี้นะด้วยว่า อย่างที่บอกว่ารำคาญผมมากแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเอา เอ่อมันเก็บผมได้ดีเนาะ น้าเนี่ยยังไม่ได้ลองใช้ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นแบบไหน อ่ะมันก็จะเป็นเหมือนหัวของมาสคาร่าน่ะ ลองดูไหม เนี่ย ลูกๆผมอะไรอย่างเงี้ยมั้ง เออว่ะ มันเป็นเหมือนกาวเหรอ ฮึ อ่ะน้ำมองไม่เห็นนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่านั่นมันต้องทำดีๆมันบอกว่า glossy look อ่ะก็เลยหัว แวววับวับอยู่อืม เอออ๋อนี่ไงล่ะอีกอันนึง hand cream ที่ไม่ได้ได้มาจากลูกเอ่อคู่สะใภ้ อันนี้ที่เช็ดแว่น ลองซื้อของยี่ห้อนี้มาดูนะใช้ดีเหมือนกันแต่ว่าเหม็นกลิ่นแอลกอฮอล์มากๆราคาถูกจากร้าน normal Argan Oil of Morocco Miracle Oil for Body and Face นี่ได้มาว่าแล้วนั้นพอซื้อมานะลอง ลองเลยลองทาลองทาที่มือกับเพื่อนก็เป็นประมาณนี้กลิ่นหอม อืม คือทาแล้วแบบว่าเหมือนเหมือนมือเนี่ยมันนุ่มพ่อนะลองที่มือเนาะหลังมือ แล้วกลิ่นหอมมาก เหมือนว่าถ้าทานี้อาจจะไม่ต้องทาไม่ต้องฉีดน้ำหอมเลยก็ได้ เนี่ย แล้วก็ไปได้ เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อนเพราะมันมาอยู่คู่กัน ยางผูกผม ของร้าน normal ด้วยเหมือนกันแล้วก็ไปได้เอ่อ bath salt เป็นเกลือ ที่เอาไว้ แช่อ่างเนาะน้าได้มาเนี่ยเป็นสามสูตรก็มี สูตรนี้ เอ่อ energy เอ่อ sleep แล้วก็ relief นี่ สามสูตรนี้เนาะ เดี๋ยวว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวน่าจะ แช่อ่างก็ดีเนาะนานแหละ นานแล้วที่ไม่ได้แช่อ่างอะ่ะ <laughs> แล้วก็อันนี้อันนี้เพิ่งจะลองซื้อนะที่เป็นสเปรย์เอ่อ The Pink Stuff เขาบอกว่าดีคือเพื่อนที่ทำงานเนี่ยบอกว่าดีแต่ว่าเขาพูดถึงไอ้ตัวที่เป็นครีมซึ่งน้าก็ซื้อแล้วพอทีนี้วันก่อนน้าไปดูไอ้ตัวที่เป็น เอ่อเป็นครีมที่เป็นแข็งๆเป็นเนื้อแห้งอะจ้ะ เออน้าก็ได้ใช้แล้วนะเดนนิสบอกว่าไม่ดีซึ่งน้าเองเนี่ยยังไม่ได้ลองทำความสะอาดเองกับมือก็เลยตอบไม่ได้ว่าจริงๆแล้วดีหรือไม่ดีเพราะเพื่อนนะเขาบอกว่าดีแต่บางคนเขาบอกว่าดีสำหรับที่เกิดว่า ใช้เช็ดที่เป็นพวก เอ่อ อลูมิเนียมหรือจะ เออนั่นแหละประมาณอย่างนั้นแหละนะ แล้วก็น้าเนี่ยซื้อมาอีกอันหนึ่งตัวเป็นครีมที่แบบมีความ เป็นน้ำเอออันนั้นนะลองใช้ที่ห้องน้ำนะก็เฉยๆนะเดี๋ยวนะต้องอ่านก่อนว่าจริงๆแล้วมันใช้สำหรับอะไรกันแน่แต่นี้ลองซื้อมาที่เป็นแบบสเปรย์อืมแล้วก็ซื้อมาใช้ด้วยกันกับไอตัวที่เป็นเอ่อ Scrub Daddy ซึ่งเดนิสเนี่ยเขาล้างห้องน้ำด้วยกัน Scrub Daddy กับเอ่อเป็นแอลกอฮอล์ไม่ใช่แอลกอฮอล์หรอกเป็นคลอรีนสเปรย์คลอรีนแล้วใช้อันนั้นเขาบอกว่าใช้ใช้ดีมากเนาะ ยางผูกผมเส้นเล็ก เอาไว้ผูกจุกน้อยๆแบบเนี้ยเออ แล้วก็อันนี้มาจากของแถมเนาะน้ำมันจระเข้อะไรไม่รู้อย่างอย่างที่บอกว่านะเนี่ย ทาสการตลาดเนาะ มันจะเป็นสีนี้เนาะได้มาสามขวดตอนนั้นซื้ออะไรอ่ะ เออซื้ออะไรวะ มันเป็นยาเเสริมที่ทำให้หลับง่ายหรืออะไรเต่าพนมมือเออซื้อสองขวดแถซื้อเต่าพนมมือสองขวดแถมเต่าพนมมือสองขวดแถมเซรั่ม เนี่ยมันจะอยู่แถวๆเนี่ยเดี๋ยวนะต้องดูก่อน <laughs> ของมันอยู่แถวๆเนี่ยแต่เอาของแถมเนี่ยมาให้ดูกันก่อนอืม น้าก็ได้ให้ยายอ้วนไปขวดหนึ่งนะด้วยว่าเขาให้มาสามขวดเล็ก ตัวเองเอามาไว้ขวดหนึ่งให้ยายอ้วนไปขวดหนึ่งแล้วก็ให้ลูกสะใภ้ไปไว้ขวดหนึ่งเอาไว้เวลาทาแมงกัดต่อ แมงกัดอะไรหลานหรืออะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ แล้วก็ไปได้เสื้อ อันนี้ใส่ไปแล้วด้วยนะรอบหนึ่งแล้วก็ซักไปแล้วก็จะเป็นเสื้อกำมะหยี่สีดำจ้ะ เออเป็นคอปิดเลยนะน่าชอบใส่เสื้อแนวแนวนี้ซึ่งมีเพื่อนอะแล้วก็เป็นแขนจ้ำแบบนี้นะ ก็คือปิดหมดแต่แล้วก็มีกระดุมอยู่ข้างหลังเนาะ เพื่อนอะบอกว่า พี่ พี่ตัวตันๆแบบเนี้ยจริงๆแล้วไม่เหมาะกับเสื้อคอเต่าแบบนี้ <laughs> เออมันจะดูตันเข้าไปใหญ่แต่ว่าด้วยว่าชอบแบบเนี้ยไม่ค่อยชอบไม่ค่อยไม่ใช่ไม่ค่อยชอบแต่ว่าไม่ค่อยจะใส่อะไรที่แบบว่าเปิดเปิดเนื้อหนังมังสาสักเท่าไหร่เพราะเวลาใส่เหมือนตัวเองไม่มั่นใจแต่ก็มีบ้างที่ใส่แบบนั้นนะไม่ใช่ว่าไม่มีเลย อ่าแล้วก็ไปได้ชุดอันนี้ อันนี้ก็ใส่ไปแล้วนะเคยได้เห็นไปแล้วมั้งตอนนั้นที่ว่าไปกินข้าวกับกับลูกๆเนาะ แล้วก็ไปหานั่งดงนั่งดื่มอะไรอย่างนี้ก็จะเป็น ชุดกระโปรง สีดำเออ แล้วก็เป็นลายเงินนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยตอนที่ซื้ออ่ะเฮ้ยมันใส่ด้านไหนด้านหน้ากันแน่วะสรุปแล้วเนี่ยนะลองใส่ทั้งสองด้านมันก็ work ทั้งสองข้างนี่แหละจ้ะ ก็คือ ใส่อันนี้ไว้ข้างหน้าก็ได้ใส่อันนี้ไว้ข้างหน้าก็ได้เออมันมันใส่ได้ทั้งสองทาง อ่าแล้วก็นี้เป็นกางเกงขาสั้นด้วยว่าจะเข้าหน้าร้อนนะนะกางเกงขาสั้นแล้วก็เป็นทรงเอวสูงนะ เดี๋ยวต้องพยายามลดน้ำหนัก เพราะตอนที่ซื้อมา มันใส่ได้พอดีเกือบคับ แล้วตอนนี้น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีก ด้วยว่าตัวบวมด้วยเนาะ อย่างที่บอกว่ากำลังจะเป็นเมน กลัวว่าจะคับเข้าไปใหญ่ ก็เป็นของ Dickies เออ ส่วนใหญ่แล้วกางเกงของ Dickies เนี่ยตัวที่ว่าเป็นขายาวเนี่ยเขาจะมีกระเป๋าข้างๆใช่ไหมตอนนี้วัยรุ่น วัยรุ่นเนี่ยเขาก็ใส่กันอยู่ อันนี้เป็นสีครีมจากขาสั้นเนาะ ราคาจำไม่ได้ขอโทษที แล้วก็ไปได้กระโปรงที่เป็นเอ่อเอ่อ glitter ที่เป็นปักเลื่อมแบบนี้นะ อันนี้ลดราคายังมีราคาอยู่ตัวละสองร้อยนะ ไซส์ เอ็กซ์ เอส Extra Small จากราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหลือ สองร้อย ซึ่งตรงนี้มีแปะซ้ำไว้หลายอันมาก ลองแหวกดูกันไหมเรา ว่าจริงๆแล้วอะราคาเริ่มต้นแรกเลยเนี่ย เขาอยู่ที่เท่าไหร่กัน